สำหรับใครนะคะที่กำลังหารถอีโคคาร์ในราคา 200,000 นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ต้องมาชมคันนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องมีนานะคะ ที่ร้านรถของเรานะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเอาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะมีนานะคะ เอารถอีโคคาร์คันเล็กๆนะคะ และราคาก็เบาๆเนี่ยมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ใครอยากผ่อนก็ผ่อนเบานะคะ ใครอยากตัดสดก็งบ 200,000 ซื้อได้นะคุณลูกค้า คันนี้นะคะที่มีนาอยู่ด้วยนะคะ เป็น MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ มาพร้อมเครื่อง 1.2 GLX นะคะ คันนี้นะคะเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ ซึ่งถ้าคุณลูกค้าขับในเมืองเนี่ยบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เป็นรถคันเล็กๆที่เหมาะต่อการขับในเมือง เพราะว่าในเมืองรถติดบางทีซอยแคบบางทีอะไรเงี้ยเราได้รถคันเล็กๆเนี่ยมันก็จะแบบว่ากระทัดรัดในการขับรถมากกว่านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถปี 2015 นะคะคุณลูกค้า เป็นรถปี 2015 มาพร้อมสีเทาเดิมๆจากศูนย์แบบนี้เลย สวยมากๆ คุณลูกค้าได้สีเทาแบบออกเทาควันบุหรี่นะคะ ก็คือว่าสีโอเคเลยนะคะ ไม่มีแบบชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ คันนี้ได้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่ชอบขับเกียร์ธรรมดานะคะ คุณลูกค้ากำลังตามหาอยู่นะคะ ไม่ชอบเกียร์ออโต้นะคะ มีนาก็แนะนำคันนี้นะคะ ได้กุญแจรีโมทด้วยนะคุณลูกค้าคันนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ทำออกมาได้ดี ถามว่าดียังไงนะคะ ดูในส่วนของตาไฟของเขาทางด้านหน้านี้เลยนะคะ ตาไฟของเขาเนี่ยจะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยแต่งสเกิร์ตให้รอบคัน และที่สำคัญนะคะ สังเกตตรงกระจังหน้าตรงนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมเงาๆแบบนี้หล่อมากๆนะคะ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่แบบว่าเขาจัดสรรมาให้ได้ดีมากๆ เพราะเขาใส่ในเรื่องของกระจังหน้าโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคุณลูกค้าเขามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีไฟตัดหมอกมาให้แต่ MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้และที่สำคัญมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ ดูสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าเราใส่ในเรื่องของล้อแม็กเนี่ยจัดมาให้จุกๆเลยคุณลูกค้า RPF1 นะคะล้อนะคะ RPF1 นะคะ แบบนี้ขอบ 15 พร้อมยางปีใหม่ๆนะคุณลูกค้าจัดมาให้ 4 วง พร้อมยางใหม่ 4 เส้นเลยนะคะ ในเรื่องของหูกระจกก็คือว่าเป็นสีเดียวนะคะ กับตัวรถนะคะ ตรงมือจับฝาเปิดประตูตรงนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถามว่าริ้วรอยนะคะ รอบๆอะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ มองจากตาเปล่าไม่มีคุณลูกค้าเล็กน้อยเท่านั้น คิ้วกระจกตรงนี้ก็คืออยู่ครบทั้ง 4 บานประตูนะคะ คุณลูกค้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยก็คือติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูล้อแม็กข้างหลังนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเลือกแม็กสีนี้มาเนี่ยคือดูแบบตัดกับตัวรถได้ดีมากๆสำหรับใครที่เอาไปแล้วแบบ คือไม่อยากได้แบบว่าเอาไปแต่งอะไรแล้วนะคะ คือเอาคันนี้ไปก็คือครบเลยเพราะว่าสเกิร์ตรอบคันแล้วก็มีแม็กให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะคะมาดูในส่วนของตาไฟทางด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกเดิมๆจากศูนย์นะคะตาไฟดวงที่3เวลาเบรกตรงนี้นะคะคุณลูกค้าคือต้องบอกเลยว่า Attrage คันนี้คือทำโฉมอันนี้ออกมาได้ดีเนี่ยมันเป็น maintenance change แล้วถูกไหมคันนี้นะคะก็คือสวยเลยนะคะดูรอบๆคันแล้วเนี่ยที่สำคัญเนี่ยลดราคาขนาดนี้นะคะคุณลูกค้าแบบเบามากแต่ได้ขนาดนี้คือสวยคือคุ้มนะคะทางด้านนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะมีฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็เติมเป็นเบนซินนะคะคุณลูกค้าเป็นเครื่องเบนซินน้ำมันเบนซินนะจ๊ะนี่นะคะทุกอย่างก็คืออยู่ครบดูสภาพนะคะไม่มีรอยบุบนะคะไม่มีรอยชนหนักอะไรมานะคะทางด้านแก้มข้างตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะคุณลูกค้าไฟเลี้ยวเขาก็จะไม่ได้อยู่หูกระจกนะคะจะอยู่แก้มข้างแทนนะคะคุณลูกค้าก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราเข้าไปดูภายในรถของเขากันนะคะว่าภายในรถของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงไปค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของภายในของเขากันนะคะคุณลูกค้าคือแบบพอมาอยู่ในรถเนี่ยแล้วมองไปข้างนอกเนี่ยเห็นได้เลยว่าแบบฟิล์มเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากมองออกไปนะคะกันแดดดีมากๆนะคะ คันนี้นะคะกระจกทั้ง4บานของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทางด้านคนขับตรงนี้ได้แล้วก็ปรับได้ทุกข้างเลยนะคะคุณลูกค้าคือถือว่าคุ้มได้ตัวเริ่มต้นแต่ว่าได้กระจกไฟฟ้าไปนะคะในส่วนของกระจกทางด้านข้างหูกระจกสองข้างตรงนี้นะคะก็สามารถพับหูกระจกได้คือปกติเนี่ยตัวเริ่มต้นของ Eco Car แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะพับหูกระจกไม่ได้แต่ Attrage คันนี้ทำได้คุณลูกค้าปรับกระจกอะไรตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมีตัวบอกแก๊สตรงนี้อยู่ข้างๆพวงมาลัยกันนั่นเองนะคะพวงมาลัยตรงนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้คือสวยมากนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคุณลูกค้าคือเหยียบคลัตช์ตรงนี้คลัตช์ก็ไม่แข็งคลัตช์แบบนิ่มสบายๆนะคะคุณลูกค้าเลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 130,000 นะคะคุณลูกค้าถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับปีน้องเนี่ยคือถือว่ายังวิ่งไม่เยอะในส่วนของตัวช่องแอร์ตรงนี้นะคะก็จะแบบดูเล็กๆกระทัดรัดน่ารักมากๆเลยแต่ว่าแอร์เย็นอย่าบอกใครนะคะแอร์แบบหนาวเย็นเจี๊ยบไปเลยนะคะก็จะมีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าแล้วก็จะมีวิทยุที่มาเดิมๆจากศูนย์ของเขา Mitsubishi ของเขาเนี่ยก็คือสามารถใส่แผ่นซีดีตรงนี้ได้นะคะคุณลูกค้าก็จะมีรูเนี่ยที่เสียบ AUX นะคะแล้วก็จะมีตัวปรับวิทยุอะไรตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็นระบบปรับแอร์ manual แบบนี้ตรงนี้ก็จะมีเสริมในเรื่องของแบบว่าบางทีอาจจะแบบอยากเสียบชาร์จแบบต่างๆอะไรแบบนี้ก็มีให้นะคะแล้วก็จะมีที่วางแก้วแล้วก็อาจจะมีที่ใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆนะคะคือถือว่าเป็นรถคันเล็กๆที่แบบว่าแบบใช้สอยได้ดีพื้นที่ใช้สอยดีแล้วตรงนี้สำหรับคุณสุภาพสตรีที่นั่งข้างสามีแล้วชอบแต่งหน้ามีแอบแบบใส่ช่องของกระจุกกระจิกบางทีเราใส่แป้งตะลงแป้งตลับอะไรอย่างนี้แต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะคะช่องตรงนี้นี่คุณลูกค้าเขาก็จะมีในเรื่องของ book service มาให้นะคะคุณลูกค้าอยู่ในนี้นะคะก็คือคู่มืออะไรอย่างนี้ก็ยังอยู่ดีนะคะคุณลูกค้าสำหรับใครเอาไปนะคะก็คือคุ้มมากคันนี้ภาษีพรบไม่ขาดด้วยคุณลูกค้าถึงขาดร้านของเราก็เติมให้ก็ต่อให้นะคะ คันนี้นะคะเบาะของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ก็จะแอบมีลายฉลุนิดนึงตรงนี้นะคะคุณลูกค้าเบาะยังแน่นๆอยู่นะยังแน่นๆอยู่ไม่ใช่แบบนั่งไปแล้วแบบอุ้ยยุบตามตัวเลยน้องมีนาไม่มีนะคุณลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์กระปุกเข้าง่ายนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าซื้อไปแล้วเกียร์จะแบบเข้ายากหรือเปล่าเข้าลำบากหรือเปล่าไม่มีแน่นอนไร้กังวลกับปัญหาตรงนี้นะคะนี่นะคะก็จะเป็น ที่บังแดดทั้งสองข้างนะคะคุณลูกค้าฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีกระจกมาให้นะคะคุณลูกค้าไฟทางด้านบนนะคะก็เปิดได้ตามปกตินะคะกระจกมองหลังตรงนี้ก็คือปรับได้ปกติไม่มีแบบว่าหลอกตานะคะมองไปข้างหลังคือเห็นชัดเจนนะคะคุณลูกค้าคันนี้คือสวยมากคือมีนาเนี่ยเป็นชะนีตัวเล็กๆนะคะที่แบบสูง155เข้ามานั่งในรถแล้วรู้สึกว่าสบายและมุมมองต่างๆคือแบบดูมองแบบทะลุปรุโปร่งมากสำหรับใครที่สูงกว่านี้นะคะก็นั่งหนูก็ว่าคือแบบเขาก็จะแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ติดหลังคาอะไรมากมายและที่สำคัญคันนี้เนี่ยเขาสามารถปรับนะคะคุณลูกค้าในเรื่องของความสูงของเบาะได้ด้วยซึ่งปกตินะคะรถอีโคคาร์ที่แบบเป็นตัวเริ่มต้นต่างๆเนี่ยเขาจะไม่สามารถปรับตรงเบาะคนขับได้ใช่ไหมพี่แต่คันนี้ปรับได้ มีที่ปรับให้ที่อยากจะปรับให้สูงขึ้นหรือว่าปรับให้ต่ำลงปรับได้อะคุณลูกค้าซึ่งมีนาปกติแบบเหยียบคลัตช์ไม่ถึงคุณลูกค้าขออนุญาตยอมรับความจริงนะคะแต่ว่าวันนี้จะเหยียบถึงคือถ้าซื้อคันนี้ไปคือคุ้มเลยถ้าคุณลูกค้าไม่ซื้อหนูซื้อเองนะคะดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูข้างหลังกันเดี๋ยวมีนาจะลองไปนั่งข้างหลังให้ดูนะคะว่าการนั่งเนี่ยสบายไหมนะคะไปดูข้างหลังกัน นี่นะคะในส่วนของที่นั่งของข้างหลังตรงนี้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคนนั่งข้างหลังเนี่ยคือมีนาแบบมานั่งแล้วมีนารู้สึกว่ามองข้างนอกอะมันดูรถแบบว่าคันเล็กนะคะน่าจะไม่กว้างแต่เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายมากๆเบาะคนขับว่านั่งสบายแล้วคือเบาะข้างหลังนิ่มกว่าอีกอะคุณลูกค้าและที่มีนาประทับใจมากๆนะคะสำหรับรถคันนี้นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูนี่กัน คือแบบปกติรุ่นอื่นๆเขาไม่มีที่พักแขนให้อะคุณลูกค้าแต่คันนี้มีที่พักแขนให้แบบบางทีเดินทางไกลไม่รู้จะเอาแขนไว้ตรงไหนก็มีที่พักแขนให้และที่สำคัญคือบางทีเราแวะปั๊มอย่างนี้นะคะซื้อกาแฟคนละแก้วบางทีมันตั้งได้แค่2แก้วข้างหน้าไงส่วนคนนั่งหลังถือไปเลยคุณลูกค้าถือยาวๆเลยบางที่ก็จะแบบมีให้ใส่ให้ตรงขอบตรงนี้บางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์เราเอาไปใส่ขอบประตูอะไรอย่างนี้นะคะแต่คันนี้คุณลูกค้านี่เลย2ช่องนะคะคนละช่องไม่ต้องแย่งกันสำหรับมีนานะคะมันคือมันคุ้มอ่ะคือถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือเราใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะหรือเราใส่แก้วหรือใส่สัมภาระอะไรตรงนี้ก็ได้หรือใครที่แบบมากัน3คนก็พับเบาะแล้วก็นั่งได้3คนตรงนี้นะคะคือโอเคมากๆและที่สำคัญนั่งสบายนะคะการเดินทางนั้นจะมีความสุขนะคะทั้งคนขับคนนั่งข้างหน้าและคนที่นั่งข้างหลังใครที่กำลังหารถที่แบบราคาเบาๆอยู่มีนาแนะนำคันนี้ขออนุญาตเปิดราคาเลยแล้วกันใครที่ดูจากวิดีโอนี้ YouTube นี้นะคะคุณลูกค้าโทรเข้ามาแจ้งเลยว่ามีนาจ๋าพี่โทรจาก YouTube หนูให้ราคาที่ 219,000 บาท ฟังอีกครั้งคุณลูกค้าค่ะ 219,000 บาท ถ้าพี่ไปเจอที่อื่นพี่ไม่ได้ราคานี้นะ แต่ถ้าพี่โทรมาแจ้งว่าโทรมาจาก YouTube น้องมีนา หนูให้ราคานี้เลย 219,000 บาท ได้ไปทั้งคันนี้คือต้องบอกเลยเป็นรถอีโคคาร์ที่แบบได้เกียร์กระปุกปกติเนี่ยคือถ้าเป็นเกียร์กระปุกเนี่ยมันจะไม่มีแบบว่าฟังก์ชันต่างๆ อะไรจุกจิกแบบนี้ให้เรานะคะคุณลูกค้าแต่อันนี้คือมีครบมาก และที่สำคัญใส่ล้อแม็กให้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ใช้เงินออกรถ 4,900 บาท ผ่อนเบาๆเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากได้คันนี้ไปต้องรีบแล้วนะคะคุณลูกค้าเผลอๆปล่อยคลิปไปเนี่ยกลัวจะมีคนมาตัดสดไปนะราคาดีขนาดนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณลูกค้าที่มีนาเอามาฝากทั้งหมดนี้ก็อยากจะบอกเลยว่า ตัวมีนาเองคือเต็ม10ไม่หัก ขออนุญาตไม่หักเลยสภาพโดยรวมโอเค ภายในโอเคนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ที่มีนาเอามาฝากนะเชื่อว่าพี่ๆนะคะ ก็คงจะชอบเหมือนกับที่น้องมีนาชอบนะคะสำหรับใครที่คิดเหมือนกันนะคะสามารถเข้ามาดูน้องได้ที่ร้านนะคะคุณลูกค้าที่กรุงเทพมหานครเขตหนองจอกถนนคูขวาเรียบวารีนะคะ ร้านของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ ใครเข้ามาก็มาได้เลยนะคะ พี่ติดต่อกับเซลมีนาคนนี้ได้เลย แล้ววันนี้นะคะมีนานะคะ และน้อง Mitsubishi ATTRAGE คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่ามีนาเนี่ยจะเอารถคันเล็ก ๆ หรือว่ารถคันใหญ่ๆคันไหน มานำเสนอให้กับพี่ๆดูอีกนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณมากสำหรับคนที่ดูจนจบคลิป และขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนติดตามดูพวกเรามาโดยตลอดเลยนะคะ ก็ต้องขอเอ่ยคำว่า สวัสดีค่ะ